สวัสดีค่ะ การเรียนการสอนภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ จะมาอ่านแปลข่าว For teaching only. Thanks a lot to credit here and source of news about this kind of story นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร และทำไมนักศึกษาจึงได้มีสีหน้าที่เป็นกังวลนะคะ Amnesty International China and Hong Kong เวลาที่เราออกเสียงภาษาไทยเราจะพูดว่าฮ่องกงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษก็จะสามารถพูดได้ว่าฮ่องกงนะคะ เป็นฮอนกฮูก Amnesty International แปลว่าอะไร Amnesty International แปลว่าองค์การปกป้องสิทธิมนุษยชนนะ หรือนักปกป้องสิทธิมนุษยชน ถ้าเราแปลตรงนี้ก็เป็นองค์การ องค์การ ตรงนี้แปลว่าปกป้องสิทธิมนุษยชน International ก็คือองค์การที่ทำระหว่างประเทศ มีเรื่องอะไรสำหรับ Amnesty International คะ China and Hong Kong students abroad facing transnational repression by home government แต่เราต้องไปฟังข่าวอีกครั้งนะคะ ตรงนี้เราจะมาอ่านแปลเพื่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนที่เรียนภาษาอังกฤษ คำว่า transnational คือข้ามชาติ facing คือเผชิญหน้า ก็คือข้อขัดแย้งทางการเมืองการปกครองนะ repression ก็คือการปราบปราม การควบคุม แล้วก็การอดกลั้น คำว่า repression แปลได้หลายอย่าง ถ้าเราพูดถึง repression ในสถานการณ์ที่มีการต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่าง เผชิญหน้าในเรื่องของการเมืองการปกครองเรื่องใด เขาพูดถึงอะไรคะ China and Hong Kong การปราบปรามหรือการควบคุมผู้ที่ปราบปรามก็ต้องอดกลั้นนะคะ เพราะว่ามีการเผชิญหน้า ทำเนียบรัฐบาลภาษาอังกฤษใช้ว่าอย่างไร Home Government ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งที่มาของข่าว แล้วเป็นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเท่านั้น ไม่ได้ไปแทรกแซงเรื่องการเมืองระหว่างประเทศนะคะ I'm translating just for teaching only, not about political.
แล้วเราก็มาดูคำศัพท์ว่าเรื่องนี้มีคำศัพท์ใดบ้าง คือพันธสัญญาการศึกษาระหว่างประเทศนะคะ เป็นอะไรคะ engaging หรือจะออกเสียงว่า gauging ก็ได้ หรือจะออกเสียงเป็น gauging ก็ได้ engaging มีความ sensitive ก็คือไวละเอียดอ่อนไวต่อความรู้สึกมีในมีเล่เล่ในที่นี้อาจจะมีนัยยะ มีอิทธิพลไวต่อสิ่งกระตุ้น เขากำลังพูดถึงสิ่งใด ที่มีอิทธิพลและเป็นสิ่งที่เป็นเรื่อง sensitive ก็คือเรื่องของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ส่วนฮ่องกงเขตบริหารพิเศษ หรือเซียงก่างภาษาจีนเรียกว่าเซียงก่างฮ่องกงฮ่องกงภาษาจีนเซียงก่างเราจะเรียกว่าเซียงก่างเวลาเราพูดภาษาจีนลิ้นเราจะแข็ง ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษลิ้นเราจะอ่อนกว่า แต่ว่าภาษาจีนเขาก็จะมีคำที่เป็นคำแปลเฉพาะนะคะ เช่นว่าเขาเขียนมาตัวเนี้ยตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะแปลเป็นคำๆนะคะ เขาไม่ได้นำพยัญชนะกับสระมารวมกันเหมือนภาษาอังกฤษ คือเดี๋ยวเราเท้าความไปก่อนว่าอดีตอังกฤษเคยส่งเกาะฮ่องกงคืนให้กับจีนนะ และประเทศจีน ในปัจจุบันนี้ปกครองแบบสาธารณรัฐประชาชนจีนมีประธานาธิบดี และมีนายกรัฐมนตรีนะคะ Students from China and Hong Kong studying abroad. Abroad คืออะไร abroad ก็คือต่างประเทศไงนะคะ international ระหว่างประเทศ abroad ก็คือไปเรียนที่ต่างประเทศไม่ทราบว่าไปจากประเทศใดบ้าง ไม่ใช่จำเพาะจะต้องเป็นทางเอเชียใช่ไหมคะ จะมียุโรปอเมริกาที่ไปเรียน student student นะ students from นักเรียนจากที่ไหนคะ China China นะ China and Hong Kong. Studying Studying แปลว่า ศึกษาเรียนนะคะซึ่งมาจากคำว่า study เป็น compound noun ก็คือเสมือนคำนาม เติม verb ing studying abroad ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะจากประเทศจีนหรือประเทศฮ่องกง ที่ได้ไปทำการศึกษาที่ต่างประเทศ มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ fear มีความกลัวหรือกังวลใจ fear กลัวหรือกังวลนะคะ fear ในเรื่องของพันธสัญญาข้อผูกมัดต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของอิทธิพลทางการเมือง ที่มีอิทธิพลต่อการเมืองการปกครองและมีผลต่อพลเรือน มีผลต่อพลเมือง ประชาชน ประชากรนั้นๆน่ะนะคะ Sensitive นะคะก็เป็นความอ่อนไหว ความไวต่ออิทธิพล ส่งผลต่อความรู้สึก or political หรือส่งผลต่อ ตรงนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกความไวอิทธิพล ต่อความรู้สึก or นี่ตรงนี้คืออะไรคะ or political issues หรือปัญหาทางการเมืองการปกครองนั่นเอง issues ก็คือปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกทางด้านเอาอารมณ์ความรู้สึกที่เกรงว่าจะมีการกระทบกระทั่งนะคะ หรือเป็นเรื่องของปัญหา ถ้าการเมืองนี้จะใช้คำว่าปัญหาได้นะคะ political issue การเขียนข่าวนะคะขึ้นอยู่กับผู้เขียนข่าว วิทยากรเป็นผู้อ่านแปลและอธิบายความไวยากรณ์ให้ นักเรียนนักศึกษาเท่านั้นนะคะ ผู้เขียนข่าวก็แล้วแต่จะเขียนเช่นไร Political issues แปลว่าปัญหาทางการเมือง While ในขณะที่อยู่ที่ต่างประเทศ While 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 คำนี้ใช้บ่อยนะ While แปลว่าในขณะที่นะคะ Overseas ก็คืออยู่ต่างประเทศ ตรงนี้เขาหมายถึงว่าใครบ้างคะที่อยู่ต่างประเทศ ก็คือทั้งชาว Chinese นั่นแหละ แล้วก็ชาวฮ่องกง According to a report according คือเหมือนกับได้เป็นการทำการรายงานต่อชุมชน บันทึกต่อชุมชน according ได้การมีการเก็บบันทึกไว้นะคะ ให้ทราบโดยใครอะคะ โดย Amnesty International แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้สอนไม่ได้แทรกแซงเรื่องการเมืองการปกครองของแต่ละประเทศนะคะ I'm just teaching only for the news ในเรื่องของสาระข่าว ไม่มีการแทรกแซงทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น ตรงนี้เป็นเรื่องของใครคำอธิบายข่าวนะคะ เป็นเรื่องของผู้ที่ได้เล่าบอก หรือ according และรายงานต่อสาธารณชนโดยใครคะ โดยองค์การปกป้องสิทธิมนุษยชน คือความจริงในเรื่องนี้นะ ถ้าเราย้อนความอย่างที่บอกว่า ความขัดแย้งตรงนี้มันมีเรื่องของการเมืองการปกครองที่แตกต่างกัน จากอังกฤษได้เคยส่งเกาะฮ่องกงให้จีนนะคือคืนให้จีน แต่เราก็ต้องมาเข้าใจว่าประเทศจีนมีการปกครองแบบใด เพราะฉะนั้น สักครู่นะคะประเทศจีนมีการปกครองแบบประธานาธิบดี และมีนายกรัฐมนตรีนะคะ เรียกว่าสาธารณรัฐประชาชนจีน นี่เอง ซึ่งเป็นการรายงานข่าว แต่เราจะขออนุญาตพูดข่าวเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนนักศึกษาท่านใดที่อยากที่จะไปอ่านข่าวหรืออยากจะเข้าใจรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นก็สามารถที่จะไปติดตามรับชมข่าวต่างประเทศได้นะคะ International News from credit here, yeah. So and about today สำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนนักศึกษาและวัยทำงานทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ